จาก MIRAGE AUDIO ครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูรถ BMW X5 ครับ ตัวล่าสุดครับ จอดอยู่ที่บูธ Mirage ครับ รถคันนี้ครับ ติดระบบมัลติมีเดีย full set เลยครับ เป็น X5 ตัวล่าสุดครับ Plug-in Hybrid ครับ ตอนนี้เป็นที่นิยมกันมากเลยครับ งานนี้รถรุ่นนี้ขายดีเลยทีเดียวนะครับ ไปดูด้านหลังก่อนครับ ด้านหลังก็จะเป็นจอ 10 นิ้วนะครับ แบบ HD นะครับ ที่สามารถจะดู DVD ได้เลย แล้วก็ดูทีวีได้ด้วยครับ แต่ที่ไฮไลท์มากๆครับ คือด้านหน้าครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ในรถแล้วนะครับ จะเห็นว่ารถรุ่นนี้ฮะจอเดิมๆครับ ดูเดิมๆ แต่ว่าจะใหญ่เป็นพิเศษครับนะครับ ระบบทุกอย่างอยู่หมดครับ เล่น CD DVD นะครับ ทุกอย่างครบหมดนะครับ เห็นไหมครับนะครับ แต่จอตัวนี้ใหญ่ถึง 13 นิ้วครับ แบบ wide นะครับ ซึ่งเป็นจอที่เขาเรียกว่าจอตรงรุ่นของ X5 เลยครับ ซึ่งเราเปลี่ยนตัวนี้แทนตัวเก่าเลยครับ จอตัวนี้เฟรมอลูมิเนียมอย่างดีครับ Plug and Play เลยครับ ไม่กระทบระบบเดิมนะครับ เปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่พบคือขึ้นมาก็คือว่าจอภาพนี่ชัดขึ้นเยอะครับ เพราะว่าจอนี้เป็นแบบ HD นะครับ แล้วที่สำคัญคือเราเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ ดูนะครับ ผมสามารถเปลี่ยนระบบเนี่ยให้เป็น Android ได้เลยนะครับ แล้วทัชสกรีนได้เลยครับ เห็นไหมครับนะครับ เป็นระบบ Android นะครับ ซึ่งดูนะครับ เราสามารถจะทัชสกรีนแล้วก็อย่างที่เหมือนเดิมครับ จอตัวนี้ลูกเล่นครบหมดนะครับ YouTube ครับ ดูหนังครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยครับ The Masked Singer เห็นไหมครับ มาเลยครับ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ครับ สามารถจะดูหนังรายการโปรดตอนนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงนิดนึงครับ นี่ครับ YouTube ครับ The Masked Singer ครับ เราก็สามารถดู YouTube ได้นะครับ ดูนะครับ แล้วเราสามารถจะดูอย่างอื่นได้อีกครับ แม้ YouTube Google Map ครับ แผนที่นำทางนะครับ เหมือนเดิมครับ MIRAGE AUDIO เราสั่งงานด้วยเสียงได้เลยครับ เห็นไหมครับ มาเลยครับ ก็จะนำทางไปที่ Mirage Audio เลยครับ ตัวนี้เป็นจอตรงรุ่นเลยครับที่คุณภาพดีมากๆครับ นะครับ นอกจากนั้นแล้วนี่นะครับเราเป็น Google Map YouTube แล้วนะครับเรายังดูหนังครับจาก MX Player ได้ที่สำคัญคือภาพชัดมากๆนะครับ ลองดูครับ เห็นไหม ไหลลื่นครับภาพ ครับ ดูครับ แล้วรถคันนี้ครับ นอกจากระบบจอหน้าจอหลังแล้วนะครับ ยังใส่ลำโพงครับตรงรุ่นของรถ BMW ครับ นะครับ เข้าช่องเดิมได้หมดในนี้อาจจะมืดไปนิดนึงครับแต่ลองฟังเสียงครับทุกท่านครับ เปลี่ยนเข้าช่องเดิมอย่างเดียวครับคุณภาพเสียงก็หึ่ม
I'm gonna get you out of here. You're gonna have to jump!
เห็นไหม นะครับ ที่สำคัญคือผมกลับไปครับที่ระบบเสียงเดิม นะครับ เข้าไปเล่นครับเพลง จากเครื่องเล่นเดิมนะครับ เสียงก็เพราะทีเดียว นะครับ เห็นไหม โอเคก็พอหอมปากหอมคอครับแต่ผมบอกได้ว่าจอตรงรุ่นรุ่นนี้คุณภาพดีมากๆแล้วท่านไม่ต้องเปลืองเงินมากมายเลยครับ ไม่แพงจริงๆแล้วก็ ภาพชัดนะครับลูกเล่นครบ Android ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ตอนนี้เนี่ยเป็นที่นิยมกันจริงของรถยุคใหม่ทุกวันนี้ครับเพราะมันคือ solution ของผู้ใช้รถปัจจุบันครับ รถติดท่านจะไม่เบื่ออีกต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นการนำทางการดูแผนที่นะครับการดูหนัง YouTube ออนไลน์ทั้งหลายแหล่นะครับรวมถึงถ้าเรามีถึงลำโพงอัปเกรดนะครับของรถ BM นะครับตรงรุ่นเลยครับซึ่งเปลี่ยนใส่เข้าไปปุ๊บปลั๊กเดิมๆนะครับ งานติดตั้งทั้งหมดล้ำๆเหล่านี้นะครับก็ขอเชิญได้ครับมาที่ Mirage Audio ครับ นะครับ หรือโทรมาได้นะครับที่เบอร์นะครับ 0818131415 ครับ นะครับ ก็วันนี้ ขอลาไปเพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ